โอเค ฮะ
ฮะ ฮะ นี่มัน ผมเหรอ
ถึงดิ้นไป ดิ้นไปก็เท่านั้น
ฮะ
ฉันรู้นายมาที่นี่ทำไม และฉันไม่กลัวนายหรอกนะ
อะไรนะ
นายเป็นใครกัน แล้วหาฉันเจอได้ยังไง
อ่าฮะ
นายเป็นใครกัน แล้วหาฉันเจอได้ยังไงบอกมาสิ
<coughs> ฉันหารู้ไหมว่าเธอคือใคร หรือมาหาเธอได้ยังไง ฉันแค่จะพูดว่า หวัดดี สบายดีเหรอ ฉันคือฟินไรเดอร์ วันนี้เธอสบายดีหรือเปล่าอะฮะ
ฮะ มีใครอีกที่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ฟินไรเดอร์
เอาละแม่ผมทอง
ราพันเซล
ชื่อเหรอนั่นคืองี้นะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันเดินหลงอยู่ในป่ามาเจอหอคอยของเธอเข้าละ โอ้ไม่นะ กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ย
ฉันซ่อนไว้เอง ในที่นายไม่มีวันหาเจอ
อยู่ในโถนั่นใช่ไหมล่ะ